ถ้าพูดถึงชุมชนบ้านตลาดกล้วย หลายท่านคงจะรู้จักกันดี ในด้านการเป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร แต่วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการทำกล้วยฉาบที่อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านตลาดกล้วย ซึ่งเขาได้รวมกลุ่มกันสร้างรายได้เสริม จากวัตถุดิบที่ล้วนมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสวนกล้วยที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ของตำบลวัดประดู่เอง และแก๊สก็ได้มาจากเจ้าเครื่องตัวนี้ เครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพที่แปรสภาพของขยะอินทรีย์ มาเป็นก๊าซหุงต้ม เพื่อใช้ในครัวเรือน ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านตลาดกล้วย ได้ต่อยอดในการผลิตสินค้าชุมชนออกจำหน่าย ซึ่งก็มีทั้งขนมข้าวต้มมัด หมี่กรอบ และกล้วยฉาบที่อร่อยขึ้นชื่อ โดยวิธีทำเริ่มจากนำกล้วยแก่มาปอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาด สไลด์เป็นแผ่น นำลงไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆ ไฟจัดๆ พอสุกกรอบก็นำขึ้นจากเตา ได้รสธรรมชาติ หรือจะฉาบหวานด้วยน้ำตาล ปรุงรสเค็มด้วยเกลือ หรือเพิ่มรสชาติปาปริก้า ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ
กล้วยฉาบบ้านตลาดกล้วย สดกรอบอร่อย สนใจติดต่อด้านล่างนี้นะคะ
สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งออเดอร์กันเข้ามาได้ตามช่องทางนี้นะคะ
ค่ะ คุณภาพที่ดีค่ะ